เราเรียกความสนใจได้หรือเปล่าซึ่งความสนใจเขาบอกเรียกได้ดังต่อไปนี้หนึ่ง ข้อความเป็นประโยชน์ เรียกความสนใจได้ สอง ข้อความสนุกสนานเรียกความสนใจได้ สาม ข้อความลึกซึ้งกินใจ พ่อกับลูกแม่กับลูกนะ จะเห็นไหมเขามีการแชร์เรื่องนี้กันถ้าเรื่องมันกินใจคนก็จะแชร์ นะครับอย่างเช่นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง พ่อรักฉันแต่พ่อโกหกฉันเราเห็นปั๊บเราก็ต้องรีบเปิดดูก็กลายเป็นว่าพ่อเอาใจใส่เขาอย่างนั้นอย่างนี้แต่พ่อทุกอย่างลำบากพ่อไม่เคยบอก นะครับพ่อยอมลำบากเพื่อให้ลูกได้เรียนดีๆให้ลูกได้กินดีๆมันก็เกิดการกินใจแล้วเราก็แชร์ นะครับเรื่องตลกเรื่องสนุกเราแชร์เรื่องเป็นประโยชน์ทำยังไงไม่แก่ทำยังไงรุ่งเรืองทำงานยังไงไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แชร์กัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดึงความสนใจคนให้ได้วิธีการใช้ digital marketing ของเราบวกกับ content marketing ของเราให้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์แก่ลูกค้าให้เรื่องราวที่สนุกสนานกับลูกค้าและให้เรื่องราวที่กินใจกับลูกค้า ที่มัน touching มันซาบซึ้ง ได้อ่านได้ดูแล้ว น้ำตาคลอนะคะไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะสามารถดึงดูดความสนใจได้ ต่อไปนะครับ วัฒนธรรมปัจจุบันเป็นวัฒนธรรม always on นะครับ บางทีนะ อาจารย์เสรีอาบน้ำเสร็จ ตอนนั้นก็เที่ยงคืนแล้ว ก่อนนอนขอโพสต์อะไรอีกสักโพสต์หนึ่ง ขอส่งไลน์อีกสักไลน์หนึ่งหวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะมาอ่านว่าใครเขาตอบไปยังไงบ้าง ปรากฏว่าสามนาทีที่ไปปิ้ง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 เอาตายนี้ไม่หลับไม่นอนกันตอบมาแล้วเหรอว่าจะรอพรุ่งนี้เช้าไม่ต้องรอแล้ว คนบางคนเขา always on นะคะตัวอาจารย์เสรีเองก็ always on นะคะ คือก่อนนอนไม่ได้ปิดโทรศัพท์ นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีคนไลน์มาตีหนึ่งอาจารย์เสรีก็ยังตอบได้ค่ะเพราะยังไม่ได้ปิด นะครับ สังคมปัจจุบันเป็นสังคม always on มันถึงบอกว่าเป็นสังคม real time ไง คือตีหนึ่งตีสองตีสามยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะคะ ชีวิตมนุษย์เราปัจจุบันยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะคะ จะติดต่อใครชั่วโมงไหนก็ได้ จะติดต่อใครเวลาใดก็ได้ ใครที่ยังไม่ใช้ชีวิตยี่สิบสี่ทับเจ็ดอย่างเช่นลูกค้าไลน์มาตอนห้าทุ่ม ดูนาฬิกา ห้าทุ่มและอีนี่ไม่หลับไม่นอนยังกวนใจกูอีก นี่แปลว่าเราไม่ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะครับ ลูกค้าไลน์มาวันเกิดเรา ไม่รู้วันไม่รู้คืนบ้างเลยวันนี้วันเกิดกูตั้งใจไม่ทำงานอีนี่ก็ไม่ยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะคะ คนยี่สิบสี่ทับเจ็ดไม่ถือวันไม่ถือเวลาจะตีหนึ่งตีสองจะวันอาทิตย์จะวันพระวันโกน ลูกค้ามีสิทธิ์ตลอด นะครับ ดีนะเรายังอยู่เมืองไทย ถ้าเราอยู่อย่างอเมริกานะครับ time zone มีตั้งไม่รู้กี่โซนนะครับนิวยอร์กเร็วกว่าชิคาโกหนึ่งชั่วโมงชิคาโกเร็วกว่ายูทาห์หนึ่งชั่วโมงนิวยอร์กเร็วกว่ายูทาห์สองชั่วโมงชิคาโกเร็วกว่า แอล เอ สองชั่วโมงแล้วก็ในขณะเดียวกันนิวยอร์กเร็วกว่า แอล เอ สามชั่วโมง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคนนิวยอร์กไอ้คน แอล เอ ไลน์หาคนนิวยอร์กตอนเที่ยงคืนคนนิวยอร์กจะอยู่ตีสามนะคะ อาจจะด่ากันได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ชีวิตยี่สิบสี่ทับเจ็ดต้องไม่ด่าค่ะ นะลูกค้าเขาอยู่เวลาไหนเขา เขาเพราะคนเราเวลาต้องการอยากจะรู้สมัยก่อนถ้าเราอยากรู้อะไรตอนตีหนึ่งแล้วบอกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราแปดโมงค่อยโทรถามเขาแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเราอยากรู้ตีหนึ่งเราก็ ควานตอนตีหนึ่งนะคะเราต้องได้คำตอบเดี๋ยวนั้นเราถึงจะเรียกวัฒนธรรม real time ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะเป็นชีวิตสมัยใหม่ นี่ไง real time culture วัฒนธรรมเมื่อเอ่ยก็เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นที่บริษัทนะคะ ถ้าลูกค้าโทรหาตอนเจ็ดโมงเช้าหรือโทรหาห้าทุ่มถ้าลูกน้องยกนาฬิกาขึ้นมาแล้วด่าลูกค้าไล่ออกค่ะ ลูกค้าเขามีปัญหาตอนไหนเขาก็โทรตอนนั้น เราต้องรับได้ อย่าไปกะเกณฑ์มาเฮ้ยนี่ไม่ใช่แปดโมงถึงห้าโมงนะนี่สองทุ่มครึ่งแล้วไม่รู้จักหลับหลับนอนเอ้าก็ปัญหามันเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่กูรอตอนไหนอะนะครับงั้นเราต้องเป็นคนที่ real time นะครับ และยุคนี้เป็นยุคที่คน ติด การติดต่อสื่อสารและการเชื่อมต่อ ถ้าคุณอยากเห็นคนลงแดงนะคะ คุณลองทำให้เน็ตล่มสักสามชั่วโมง ปิด เฟซบุ๊ก สักสามชั่วโมง คุณจะเจอคนดิ้นพลาดตายจำนวนหนึ่ง เพราะมันทนไม่ได้ อย่างอาจารย์เสรีทำงานเนี่ยสอนหนังสือ เก้าโมงถึงสิบโมงครึ่งเบรกไปถึงปั๊บต้องเปิด Facebook ดูต้องเปิด ไลน์ดูว่ามีอะไรไหม พอสอนเสร็จเที่ยง จะไปกินข้าวก่อนกินข้าวเปิด ไลน์ดูเปิด Facebook ดู สอนบ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งบ่ายสองครึ่งเบรกออกไปเปิดดูอีกแล้ว นี่คือ connectivity การเชื่อมต่อกันอยู่ตลอดเวลาการได้สื่อสารตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าท่านเองอยู่ยุคนี้ท่านก็ต้องมีนิสัยแบบนี้ ท่านจะบอกรำคาญอีพวกนี้จัง ติดต่ออยู่ได้ อยากบล็อกมันจังเลย อยาก unfriend มันจังเลย อย่างทุกวันนี้อาจารย์เสรีไม่ใช่ว่าไม่รำคาญบางอย่างนะแต่ก็ไม่เคย unfriend เพราะสงสารคนแก่เหงาเนาะ เช้ามาก็ส่งแล้วดอกไม้ประจำสีเนี่ยนะครับ เช้ามาได้ยี่สิบอันสามสิบอันมาจากคนแก่ล้วนๆ เนี่ยอย่างวันนี้ก็ได้กุหลาบสีชมพู เต็มไปหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ละสีเขียว ต้องได้แน่นอน พรุ่งนี้วันพุธต้องได้สีเขียว เดี๋ยววันพฤหัสดอกแสดเต็มไปหมด แต่ดูชื่อคนส่งแล้ว หกสิบอัพล้วนๆ ก็เลยทนเอา ป้าเขาคงเหงา แล้วคงคิดว่าเราเหงาเท่าเขา ก็เลยมาช่วยคลายเหงา แต่บังเอิญเราเป็นคนเล่นไลน์ที่ไม่เหงา เรามีเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยกันมันก็เลยเจอสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยากคอนเน็ก แต่ก็โอเคโอเค สนองเขาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะ ที่อดกั้นใจได้นะคะ ไม่ต้องส่งก็ได้ค่ะ ดอกไม้สีประจำวันเนี่ยนะคะเว้นมันไปสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน โอ้ยมาทุกวัน วันเป็น ยิ่งเวลา ไปงานศิษย์เก่ามา บางคนไม่เคย add ไลน์เข้ามาพอไปงานศิษย์เก่าก็ขอ add ไลน์กันมันยิ่งเยอะขึ้นเพราะอีพวกวัยเดียวกับเราอะ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดนี่มันส่งกุหลาบส่งดอกสีนั้นมาทุกวันเลย นะครับอ่ะนี่คือยุคนี้ ต่อไป เราต้องทำงานอย่างคนมีวิสัยทัศน์ คำว่าวิสัยทัศน์แปลว่า มีความสามารถวาดภาพอนาคตที่งดงาม งั้นเราต้องวาดภาพว่าเราทำงานอยู่กิฟฟารีนเนี่ยห้าปีผ่านไปเราจะเป็นเช่นไร สิบปีผ่านไปเราจะเป็นเช่นไร สิบห้าปีผ่านไปเป็นเช่นไรบอกแล้วนะเวลาถามอย่าไปตอบอย่างนี้นะนี่อยู่ที่นี่ห้าปีนี่เป็นไงอาจารย์อย่าถามไกลสิอาจารย์ถามสิ้นปีนี้ก่อนได้ไหม บางคนบอกอาจารย์เอาสิ้นเดือนนี้ก่อนเถอะถามอะไรไกลขนาดนั้นนั่นแปลว่าเราไม่มีวิสัยทัศน์ คนมีวิสัยทัศน์ต้องวาดอนาคตที่งดงามของตัวเองเป็นช่วงๆห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปี อย่างถ้าถามอาจารย์เสรีตอนนี้วิสัยทัศน์ตอนแก่เป็นไงก็บอกว่าถ้าหลังจากพูดไม่ได้แล้วจะนั่งเขียนหนังสือเพราะว่าทุกอย่างที่ทำรายการวิทยุและทีวีไว้อัดไว้หมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตะเบงเสียงไม่ได้แล้วก็จะไปนั่งถอดเทป แล้วก็เขียนเพื่อไม่ให้ตัวเองง่อย นะคะ มันจะสามเดือนได้เล่มสองเดือนได้เล่มมันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำเลยถูกไหมครับไอ้ขั้นจะไปปลูกต้นไม้เหมือนคนคนแก่บางคนเราก็ปลูกกี่ต้นก็ตายหมดแล้วนะคะมือไม่เย็น ขั้นจะไปเลี้ยงปลาปลาที่ในบ่อที่บ้านหงายท้องเป็นประจำไม่รู้เราไปทำอะไรกับมันมันก็ตายหมด ก็เลยบอกเอาเขียนหนังสือก็แล้วกันถ้าตะเบงไม่ได้มันจะเขียนได้มากได้น้อยยังไงก็อยู่หน้าจอทีวีกันไปเรื่อยๆอยู่หน้าจอวิดีโอไปเรื่อยๆไอ้คอมพิวเตอร์ไปเรื่อยๆก็เขียนไปถอดเทปฟังไปแล้วก็เขียนไปเราต้องมีวิสัยทัศน์ค่ะ อย่ามาบอกว่าทำไมต้องมองไกลขนาดนั้นก็ต้องมองให้ไกลสิคนเรามองไม่ไกลมันก็เหมือนการเดินทางอย่างไม่มีเป้าหมายว่าเราจะเดินไปไหน พอขับรถไปไปไหนเนี่ยยังไม่รู้เลย อ่ะแล้วมาทางนี้ทำไมก็รถมันไม่ติดก็ไปเรื่อยๆสะดวกดีแล้วตั้งใจจะไปจอดตรงไหนยังไม่รู้เลยโอ้อย่าเป็นคนอย่างนี้ได้ไหมขอร้องนะครับ อ่ะ ต่อไป ต้องมีสำนึกความเป็นเลิศจำได้ไหมเมื่อตอนต้นชั่วโมงพูดว่าอะไร บอกว่าคนสมัยนี้หลายคนสำนึกเป็นเลิศไม่มีมีแต่สำนึกอยู่รอดเนาะ ยอดขายต่ำสุดที่ไม่โดนไล่ออกเท่าไหร่นะคะถามน่ารักจริงๆถามได้ต่ำมากๆเลยนะคะ เราต้องบอกว่าการจะได้เป็นสุดยอดนักขายมันต้องเท่าไหร่ถ้าจะขึ้นรับรางวัลบนเวทีมันต้องเท่าไหร่ เราต้องใช้สำนึกนั้น นะครับ ซึ่งคนจะมีสำนึกเช่นนั้นได้ต้องมีวิญญาณแห่งการแข่งขัน เป็นคนอยากได้ใครมี เป็นคนอยากได้รางวัล เป็นคนอยากได้โล่อยากได้เหรียญนะครับไม่ใช่พอเราบอกคนนั้นจะได้คนนี้จะได้ก็เรื่องของมัน แล้วเธอล่ะถามทำไมเรื่องโก อ้าวก็ห่วงไหมก็เรื่องมึงนะครับไม่มีวิญญาณการแข่งขันไม่เคยอยากได้รางวัลบางคนพูดจาหงุ่นเปรี้ยวด้วยอีพวกได้รางวัลเนี่ยเชื่อเถอะชีวิตมันไม่มีความสุขเท่าฉันหรอก มันต้องมุ่งหน้ามุ่งตาทำงานอย่างกูนี้รางวัลไม่ได้แต่หลั่นล้าลั่นล้านะคะเออคิดได้ซะอย่างนั้น มันต้องมีวิญญาณการแข่งขันจะหลั่นล้าอะไรกันนักหนา นะคะ อ่ะแต่อย่างไรก็ตามที่มาพูดวันนี้ก็ไม่เคยปรารถนาให้ท่านบ้างงานนะคะ ท่านจะต้องสร้างดุลยภาพระหว่างความสุขส่วนตัวและความสำเร็จในอาชีพการงาน อย่าเป็นคนบ้างานจนกระทั่งรู้สึกเหนื่อยหน่ายแล้วก็ถามนี่กูทำไปเพื่ออะไรอ่ะ ทำไปทำไมอ่ะ ชอบนะ ที่จะร้องคาราโอเกะแต่ไม่ได้เห่าหอนมากี่ปีแล้วเนี่ยนะคะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จไม่เอา อย่าถึงขนาดนั้น อาจารย์เสรีทำงานหนักนะครับแต่ยังดูหนัง ที่โรง นะครับอยู่บ้านยังดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีน ยังมีเวลาออกไปกินข้าวนอกบ้าน ปีหนึ่งจะต้องไปยุโรปหนึ่งครั้งจะต้องไปอเมริกาหนึ่งครั้งต้องไปเอเชียหนึ่งครั้งประเทศใดก็ได้ เราไม่ได้เป็นคนที่บ้างานจนถึงขนาดที่ว่าไปไหนไม่ได้ แต่มีซ้อบางคนเจ๊บางคนนะครับไปเมืองนอกไหม ไม่ไปหรอกทำไมอุ้ยร้านเจ๊ถ้าเจ๊ไม่อยู่งานมันไม่เดินโอ้เจ๊ไปหาเห็ดหลินจือกินดีไหมเนี่ย ชีวิตจะได้เป็นนิรันดร์ หรือไม่งั้นเจ๊ลองไปดูนะแล้วโทรมาถามไอ้เปียกที่ร้านเป็นไงบ้างดีมากเจ๊ดียังไงดีกว่าตอนเจ๊อยู่เยอะเลย ทำงานสบายใจไม่เกรงเจ๊เจ๊อยู่เกรงมากเลย งั้นเราต้องมีชีวิตส่วนตัวและก็ชีวิตการงานที่มันสมดุลกันนะครับ ข้อยี่สิบห้า มีวุฒิภาวะให้ครบถ้วน อี คิว มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ จัดการกับอารมณ์ตัวเองให้ดีอย่าโมโหง่ายอย่าเซ็งอย่างไร้เหตุผล อย่าเป็นคนที่ต้องสมหวังทุกประการผิดหวังแล้วเป็นเรื่องอย่าเป็นคนอย่างนั้น เอ คิว Adversity Quotient วุฒิภาวะทางด้านการต่อสู้ อย่ากลัวปัญหาอย่ากลัวอุปสรรค ผิดหวังได้ล้มแล้วลุก ไม่เคยย่อท้อกับความผิดพลาด ทุกครั้งที่ผิดพลาดเป็นบทเรียน เอส คิว Spiritual Quotient เป็นคนมีคุณธรรมและเห็นคุณค่าของตัวเอง มองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งดีมีค่าทำให้เรานั้นมีค่าควรแก่ความเป็นมนุษย์ แล้วก็ อีกข้อหนึ่ง จงมีรูปแบบในการดำเนินชีวิตและค่านิยมที่ถูกต้อง อย่ามีปัญหาหนี้สินล้นพ้นตัว อย่ามีปัญหาครอบครัว อย่ามีปัญหายาเสพติด อย่ามีปัญหาการพนัน และมีหลักการของชีวิตที่ถูกต้อง ยึดมั่นในศีลธรรม ยึดมั่นในจริยธรรม ยึดมั่นในความรับผิดชอบ ทั้งหมดเหล่านี้จะทำให้เราไม่เพียงแต่เป็นคนเก่ง แต่จะเป็นคนดี และเราไม่เพียงแต่เป็นคนเก่งและเป็นคนดี เราจะเป็นคนที่มีความสุข ซึ่งความสุขเป็นสิ่งสำคัญกับการทำงาน คนมีความสุขทำงานย่อมมีสมาธิ คนมีความสุขทำงานย่อมมีพลังช้างพลังม้าทำเท่าไหร่ก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย แต่คนที่ชีวิตไม่มีความสุข เวลาทำงานจะมีสิ่งมากวนใจไร้สมาธิ และจะเป็นคนที่เหนื่อยง่ายหน่ายเร็ว ทำงานไปได้ไม่เท่าไหร่ก็จะรู้สึกเบื่องานและรู้สึกเหนื่อย เพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่มั่งคั่งมั่งมี เป็นคนที่ จะเป็นคนดีเป็นคนเก่งอะไรก็ตาม อย่าลืมใช้ชีวิตที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง และทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุข และมีกำลังใจในการจะใฝ่หาความสำเร็จให้กับตัวเอง ขอบคุณครับ